อิ่มอาหาร อิ่มทั่วชั่วขณะ อิ่มธรรมะ อิ่มเอมเกษมศานต์ เพราะพระธรรมนำใจให้เบิกบาน ทุกสถานสุขสมใต้ร่มบุญ กระจกส่องใจนั้น กระจกไม่เลือกที่จะสะท้อนภาพทุกชนิดฉันใด จิตใจจงเอาเยี่ยงอย่างกระจก กระจกรับรู้แต่ไม่ยึดถือครอบครอง ดังนั้นจึงไม่มีภาพใดๆหลงเหลือติดอยู่ในกระจก สายฝนในกระจกหาได้เปียกกระจกไม่ เปลวไฟในกระจกหาได้เผาลนกระจกเช่นกัน ดังนั้น เพราะกระจกไม่ได้ให้อำนาจแก่สายฝนและเปลวไฟ ทั้งนี้จงทำจิตใจของท่านให้เป็นดุจการรับรู้ของกระจก เพราะถ้าหากจิตของท่านหลงยึดถือหรือตกเป็นทาสของกิเลสเมื่อใด ความทุกข์ความเศร้าหมองใจย่อมตามมาเมื่อนั้น นี่คือมรรควิธีแห่งการเพ่งพิจารณา และรับรู้สรรพสิ่งด้วยใจที่สงบ บริสุทธิ์ว่างเปล่าจากการปรุงแต่ง เพื่อปลดปล่อยจิตใจให้ว่างเปล่าหลุดพ้น ไปจากภาพมายาธรรมะต่างๆที่คอยฉุดรั้ง หลอกลวงดวงจิตไม่ให้เห็นถึงความจริง ซึ่งจะต้องพยายามทำจิตให้หลุดพ้นจากการยึดติดในสิ่งทั้งปวง เปรียบเสมือนกระจกนั่นเอง จิตใดรู้ทันและบริสุทธิ์ จิตนั้นหลุดพ้น จิตใดไม่ยึดจิตนั้นไม่ทุกข์ จิตใดยึดจิตนั้นทุกข์ ธรรมแท้มีไม่มาก แค่รู้แล้วไม่ทุกข์ทางใจเท่านั้นเอง